สวัสดีค่ะ Kanda JeDa ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะก็โดยส่วนตัวนะคะเราเนี่ยเพิ่งได้ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ณตอนนี้ที่ถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็คือครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมารีวิวอาการให้เพื่อนๆที่อาจจะกำลังกังวลว่าเอ๊ะจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีคือจริงๆกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยกังวลวิตกกังวลแบบมากๆคือเราศึกษาข้อมูลเยอะมากๆว่าซิโนฟาร์มคืออะไรมันดีหรือมันไม่ดียังไงเอฟเฟกต์มันรุนแรงไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าข้อมูลมันก็จะมีค่อนข้างหลากหลายในอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็ต้องศึกษาเพราะว่าคือมันเป็นร่างกายของเราใช่ไหมคะการที่เราจะรับอะไรเข้ามาในร่างกายของเราเราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดคือจริงๆใจลึกๆเลยนะคะกี้อยากได้ mRNA อันนี้คือพูดตรงๆเลยนะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ประเทศเราอะค่ะมันยังไม่มีวัคซีน mRNA เข้ามาในประเทศเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่ณตอนนี้ให้กับตัวเราเองก่อนนะคะก็เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งทำไมกี้ถึงได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มก็คือเราจองผ่านอองค์กรหรือบริษัทนะคะก็คือตัวกี้เนี่ยดำเนินการการจองเองผ่านราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่เขาแจ้งไว้ในเว็บไซต์นั่นเองนะคะก็สำหรับอาการนะคะหลังจากที่เราฉีดวัคซีนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่ฉีดจนถึงตอนนี้ก็คือรู้สึกเจ็บแค่บริเวณที่เราโดนฉีดวัคซีนแค่นั้นเองนะคะมีเมื่อวานรู้สึกว่าอาการอื่นๆที่ร่วมด้วยเนี่ยก็คือรู้สึกเหมือนแขนอาจจะไม่ค่อยมีแรงก็คือแบบ นิดนึงอะค่ะอย่างเช่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแบบยกแขนแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกี้สามารถทำแบบนี้ได้ก็คือแบบปกติมากไม่ได้รู้สึกปวดหรือว่าอะไรแล้วก็อีกอย่างเราเป็นคนที่นอนดิ้น <laughs> นอนดิ้นมากแล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็คืออยู่ในสภาพที่ตัวเองนอนทับแขนซ้ายอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ปวดนะคะคือจริงๆเราก็ยังงงใจตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยนี่เราฉีดวัคซีนแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะว่าคือเพื่อนๆที่ฉีดมาก่อนนะคะก็เขาก็มารีวิวว่าเออมันปวดเมื่อยมันนู่นนี่นั่นมันง่วงมัน เพลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยกังวลแต่ว่าพอตัวเองมาเจอเองเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นอะไรเลยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะอันนี้ก็คือขออนุญาตพูดตรงๆนะคะไม่ได้ปิดบังข้อมูลอะไรเลยนะคะก็คือโดยส่วนตัวเราเป็นแบบนี้จริงๆก็ร่างกายคนเราแต่ละคนนะคะมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคือเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะโดยส่วนตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่แข็งแรงอะไรมากแบบกังวลมากๆแต่ว่าเราก็พยายามแบบ relax พยายามผ่อนคลายก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะก็พอฉีดมาแล้วก็รู้สึกโอเคสบายใจขึ้นว่า มันไม่ได้เป็นอะไร ก็เดี๋ยวจะมารอดูเข็มสองนะคะ ว่าฉีดมาแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะรุนแรงกว่าเข็มหนึ่งหรือเปล่า อาจจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับขั้นตอนในการรับบริการฉีดวัคซีนโควิดนะคะ คือลำดับที่หนึ่งเลยเขาจะมีแบบฟอร์มอะค่ะ ให้เรากรอกเป็นแบบฟอร์มคัดกรองแล้วก็เป็นใบยินยอมในการรับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูวิดีโอในตอนที่กี้ไปฉีดวัคซีนกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่ากี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนนะคะ คือเราเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆทุกคนที่อาจจะกำลังกังวลอยู่ตอนนี้ว่า เอ๊ะ จะฉีดดีไหม กี้ก็ขออนุญาตอ่านข้อมูลแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นทางการเนาะ กี้อยากให้มันผิดพลาดน้อยที่สุด ก็คือถ้าอ่านออกเสียงตัวไหนผิดพลาดหรือว่าให้ข้อมูลไม่ได้แบบว่าครบถ้วนมากอะไรเงี้ย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คือวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะ ก็คือวัคซีน บี บี ไอ บี พี โคฟ นะคะ เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดยบริษัท China National Pharmaceutical Group นะคะ หรือว่า ซี เอ็น บี จี สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ เป็นวัคซีนที่ได้รับการจดทะเบียนให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินรายที่ หก โดยองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งซิโนฟาร์มเนี่ยถือเป็นวัคซีนสัญชาติจีน วัคซีนแรกที่ได้รับการอนุมัติจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ คือวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ผลิตมาจาก สอง แหล่งด้วยกัน ก็คือที่ปักกิ่งแล้วก็ที่อู่ฮั่นเป็นบริษัทลูกของบริษัทซิโนฟาร์มนะคะ ทำให้ทุกๆคนเรียกวัคซีนตัวนี้ว่าวัคซีนซิโนฟาร์มนั่นเองนะคะ คือบริษัทที่อู่ฮั่นเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตซิโนฟาร์มก็จริง แต่ว่าใช้อยู่แค่สำหรับประชากรในประเทศเท่านั้น ส่วนที่ปักกิ่งนะคะ เป็นที่ที่ได้รับรองมาตรฐานจาก ดับเบิลยู เอช โอ แล้ว แล้วก็มีการกระจายวัคซีนไป ในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย แต่ว่าในไทยเราเองก็อาจจะยังมีคนที่ได้รับวัคซีนตัวนี้แล้วยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ มันทำให้ข้อมูลการศึกษาในไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบมากพอสมควรทำให้หลายๆคนกังวลอยู่รวมถึงตัวกี้เอง ซึ่งพอเรามาศึกษาดูแล้วคิดดูแล้วอะไรเงี้ยค่ะ กี้เชื่อว่าการที่เราได้รับวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นการช่วยป้องกันความรุนแรงเมื่อเราได้รับเชื้อโควิดใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสบายใจที่เราตัดสินใจไปฉีด เพราะว่าอย่างน้อยเลยเนี่ยมันก็ได้รับการ รับรองมาตรฐานจาก ดับเบิลยู เอช โอ แล้วนะคะสำหรับประสิทธิภาพของวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ตามข้อมูลเนี่ยแจ้งว่าเมื่อเราได้รับวัคซีนครบสองโดสแล้วนะคะ หรือว่าครบสองเข็มแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการป้องกันความรุนแรงของโรคเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ซึ่งถือว่ามันเป็นระดับที่โอเคเลยนะคะ ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหมือนแบบขึ้นอยู่กับร่างกายของเราด้วยค่ะว่าจะตอบสนองต่อวัคซีนได้ดีขนาดไหน วัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ก็เหมาะสำหรับบุคคลที่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะสำหรับอาการที่ไม่พึงประสงค์ก็อาจจะมีแบบว่าปวดบวมมีรอยแดงบริเวณที่ฉีดนะคะ อ่อนเพลียปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวมีไข้มีหนาวสั่นคลื่นไส้ได้ แต่ว่าอาการเหล่านี้ก็จะหายไปภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่หายจริงๆแล้วมันรุนแรงอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวกี้คือไม่เป็นอะไรเลยนะคะสำหรับข้อมูลวัคซีนซิโนฟาร์มก็ประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ กี้อาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็แค่อยากจะมารีวิวนะคะว่าประสบการณ์การฉีดของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง สรุปก็คือผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ สำหรับเข็มแรกเดี๋ยวรอดูเข็มที่สองว่าเอฟเฟกต์มันจะรุนแรงขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาทำวิดีโอรีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่ง หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับหลายๆคนที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนซิโนฟาร์มหรือว่ากำลังกังวลนะคะว่าจะฉีดวัคซีนชนิดนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาเคสหรือว่าประสบการณ์ของกี้นะคะ ไปร่วมตัดสินใจได้นะคะ ยังไงช่วงนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ล้างมือใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างงดการสังสรรค์พบปะกับผู้คนแปลกหน้า หรือว่าบุคคลที่ไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ใครจะนำเชื้อมาแพร่เราหรือว่าเราจะนำเชื้อไปแพร่สู่ใครนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่รอบเราจริงๆ ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเองมันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้ว มันไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ติดโควิดนะคะ ทุกคนเราก็ยังมีสิทธิ์ติดอยู่แต่วัคซีนเนี่ยมันแค่มาช่วยบรรเทาความรุนแรงถ้าเราติดแค่นั้นเองนะคะ ในอนาคตเมื่อเชื้อโควิดมันกลายพันธุ์หรือมันพัฒนาสายพันธุ์หรือความรุนแรงของมันขึ้น เราเองก็อาจจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนตัวอื่นๆที่ประสิทธิภาพมันถูกพัฒนาขึ้นตามเชื้อโรคหรือไวรัสนั่นเองนะคะ ก็ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ